มิว นิษฐา ปลื้มพัฒนาการ น้องมาริน แพลนมีเบบีคนที่สองเล็งเปิดอู่เร็วๆนี้ มิว นิษฐา ปลื้มพัฒนาการ น้องมาริน ไม่กังวลผมลูกขึ้นช้า แพลนมีเบบีคนที่สองเล็งเปิดอู่เร็วๆนี้ คุณแม่คนสวย มิว นิษฐา จิรยั่งยืน ให้สัมภาษณ์ในงานเปิดตัวหนังผี บ้านเช่า บูชายัญ ที่โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ Central World วันก่อน เล่าพัฒนาการ น้องมาริน ในวัยขวบครึ่ง ตื่นเต้นทุกอย่างที่ลูกทำได้ เผยไม่กังวลเรื่องผมขึ้นช้า ก่อนจะแม้แพลนมีเบบีคนที่สองเตรียมเปิดอู่เร็วๆนี้ พัฒนาการน้องมารินในวัยขวบครึ่ง ตอนนี้เขาเริ่มพูดได้เป็นคำๆเราก็ดีใจ ไม่ว่าเขาจะมีพัฒนาการอะไรที่มันเติบโตขึ้น จะน้อยจะเยอะ ความเป็นแม่เป็นพ่อเห็นแล้วมันก็กรี๊ดกราดและชื่นชมลูกตลอดเวลา ส่วนเรื่องผมของลูกจริงๆเราไม่ได้กังวลขนาดนั้น มันเป็นโอตอกดลกๆยังไงสักวันก็ต้องมาอยู่แล้ว บางคนอาจจะมาเร็วมาช้า อย่างมิวเองกว่าผมจะมาก็ตอนขวบกว่าเกือบสองขวบด้วยซ้ำไป รู้สึกยังไงที่ลูกของเราเข้ากับคนอื่นได้ง่าย ดีนะคะ เราก็สบายใจว่าเขาไม่ได้เป็นเด็กที่จะขี้กลัวหรือกังวลไปหมดทุกอย่าง เรารู้สึกว่าการที่เขาเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็กล้าที่จะลองโน่นลองนี่ โดยที่ไม่ต้องกลัวและหันมาถามแม่ว่าโอเคไหม ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เขามีความมั่นใจในตัวเอง และเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดเลี้ยงลูกค่อนข้างติดดินเหมือนกัน ใช่ บางทีก็ให้วิ่งสนามหญ้าแบบไม่ต้องใส่รองเท้า ถามว่ากลัวเจอเหยียบโดนแมลงไหม ก็กลัว แต่เราก็อยากให้เขาได้สัมผัสหญ้าที่มันเป็นหญ้าจริงๆ พยายามเลี้ยงให้ธรรมชาติที่สุด อันนี้เป็นความคิดในทิศทางเดียวกันกับคุณเซกอ อยากให้เขาเป็นเด็กธรรมดา สามารถเล่นสกปรกได้ ยิ่งเด็กวัยนี้ยิ่งต้องเล่นสกปรกเพราะมันเป็นการพัฒนาสมองทางด้านความอดทนของเขาด้วย ยิ่งเลยยิ่งเยอะประสบการณ์ค่ะ